สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับติดค้างข้อมูลแฟนๆเอาไว้นะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับโควต้าสุดท้ายที่จะต้องแทนที่ฟิลิปโรกิชแนวรับสารพัดประโยชน์นะครับที่น่าจะถูกพองถ่ายออกไปหลังจากเซ็นสัญญาในระยะสั้นกับปราสาทสายฟ้าแล้วจะหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับโควต้านี้เนี่ยต้องเป็นเกมรุกแน่นอนครับเพราะว่าการขาดหายไปของโจนาธานโบลิงกีเนี่ยก็มีทางรามิลมาแล้วแล้วก็มันยังขาดโควต้านี้ซึ่งต้องเติมข้างบนแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าสุพนัทเหมือนตาจะต้องไปค้าแข่งกับทาง OH ลูเวนเดี๋ยวเรารอกำหนดการอย่างเป็นทางการจากบุรีรัมย์อีกครั้งแล้วกันว่าเขาจะออกมาแถลงในการปล่อยตัวเมื่อไหร่นะครับแต่สไตล์บุรีรัมย์เนี่ยเขาไม่ค่อยเป็นข่าวไม่ค่อยสร้างยอดไลค์ยอดแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายตัวนักเตะอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเป็นข่าวทีไรเนี่ยนะครับพวกเรานี่แหละจะเป็นคนเปิดข่าวซะมากกว่าแล้วบุรีรัมย์เขาก็ทำตามกระบวนการของเขาไป นักเตะคนนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลมาแค่ว่า มีสัญชาติอิตาลีเหมือนถือพาสปอร์ตอิตาลีสักอย่างเนี่ยนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็เป็นแนวรุกที่สามารถเล่นกองกลางตัวรุกได้แล้วก็เล่นปีกได้เล่นศูนย์หน้าได้แต่ด้วยสไตล์เนี่ยผมลองไป search ดูนะครับใน YouTube เนี่ยก็เห็นว่า เป็นสายคล่องผมนึกถึงไมคอนที่เพิ่งจะมาล่าสุดนะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บอะไรเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าสภาพเป็นไงบ้างบุรีรัมย์ก็คงต้องดูฟอร์มมาสักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในเรื่องของการตรวจร่างกายหรือว่าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมก่อนที่จะเดินทางมาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะจบกับคนนี้ได้ฉะนั้นเป็นใครข้อมูลเป็นยังไงลองฟังกันดูนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็มี TikTok รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับ thinkcurve.co
ใหม่เกล็ดเน่พลัสกราโนล่าอัดแท่งหอมเข้ม เพิ่มโปรตีน 5 กรัม อร่อยจนหยุดไม่อยู่รส cookie and cream ก็มีนะ 12 บาทที่7-Eleven ทุกสาขาเกล็ดเน่พลัส
พูดถึงตำแหน่งที่จะมาแทนสุพนัทเหมือนตาเนี่ยมันคงจะไปแทนที่ด้วยตัวริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยอาจจะยากหน่อย บุรีรัมย์ก็คงต้องเปลี่ยนสไตล์ในการเล่นด้วยนะครับการหา choice มาแทนที่คนคนหนึ่งแล้วเล่นระบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวทางของบุรีรัมย์ในการลงแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ด้วยนักเตะคนนี้ครับเราได้ข้อมูลมาเพียงแค่เป็นลูกครึ่งอิตาลีนะครับแล้วก็ลองไป search หาดูในเว็บไซต์ Transfer Market นี่แหละครับว่ามันมีใครบ้างที่พอจะมีภาษีมาเซ็นกับบุรีรัมย์ได้สุดท้ายเจอชื่อนี้ครับนิโคลา ดิมิตรู คาโดโซนะครับผมขอเรียกเขาคาโดโซแล้วกันแต่เอาจริงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตกลงอีกทีนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยต้องเรียกชื่อเขาว่ายังไง เอาเป็นว่านักเตะคนนี้มีเชื้อสายและสัญชาติซับซ้อนไม่น้อยแต่มันก็ตรงสเปคกับที่เราจะนำเสนอข่าวเพราะมันมีภาษีที่พอจะเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ได้นะครับเขาเกิดที่เมืองนักกาประเทศสวีเดนครับมีพ่อเป็นคนโรมาเนียและก็แม่เป็นชาวบราซิลครอบครัวของเขาเนี่ยย้ายไปตั้งรกรากนะครับเป็นชาวทุสคานแล้วก็อาศัยอยู่ในเมืองทอสคานาที่ประเทศอิตาลีตั้งแต่ปี 1998 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่บอลโลกเกิดขึ้นฟรอง98นะครับเขาฝึกฟุตบอลกับอะคาเดมี่ของเอมโปลีสโมสรชื่อดังในแถบถิ่นที่เขาอยู่แล้วก็ปลูกปั้นเขามาตั้งแต่อายุ 14 จนได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2008 แม้ว่าจะลงเล่นไปเพียงแค่ 2 เกมตลอด 2 ปีในศึกกาโชเซเรบีแต่ก็เพียงพอให้เขาสร้างชื่อสำหรับการเป็นดาวรุ่งทีมชาติครับแม้พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยจะมีเชื้อชาติที่ต่างกันแต่ว่าตัวของนิโคลา ดิมิตรู กาโดโซเนี่ยถือพาสปอร์ตเป็นคนอิตาเลียนนะครับก็เลยสามารถติดทีมชาติอัสซูรีได้และก็ถูกเรียกตัวไปติดธงชุดอายุต่ำกว่า 19 ปีรุ่นเดียวกับฟาบิโอ บอรินีอดีตศูนย์หน้าของเชลซีลิเวอร์พูลรวมถึงซันเดอร์แลนด์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะย้ายไปเล่นในอิตาลีกับเอซีมิลานโดยเขาเนี่ยนะครับก็ยิงประตูในเกมที่ถล่มอาร์เบเนียไป 5-0 ในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 ด้วยส่วนทีมชาติ U20 นะครับเป็นชุดสุดท้ายที่เขาติดต่อเนื่องก็ติดรุ่นเดียวกับทางลอเรนโซ อินซิเย่อดีตแนวรุกคนดังของนาโปลีที่ย้ายไปอยู่กับโตรอนโต FC ในเมเจอร์ลีกของอเมริกา มาโก บาราติมิดฟิลด์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็อเล็กซานโดร ฟลอเรนซีเกมรับจากโรม่าแล้วก็เอซีมิลานหลังจากที่ดิมิตรู กาโดโซนะครับเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนั่นหมายถึงประตูสู่ลีกสูงสุดอย่างเกาโชเซเรียอาของอิตาลีจากการยืนยันของประธานสโมสรเอมโปลีอย่างฟาบริซิโอ คอซี่ก็ได้พูดถึงศักยภาพของนักเตะรายนี้เอาไว้ในตอนนั้นนะครับว่านิโคลาวเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยชวนให้นึกถึงสตาร์ระดับโลกอย่างเธียรี่ อองรีมากๆเลยนะครับเขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและก็หน้าต่ำคุณภาพฝีเท้าของเขาสามารถการันตีได้จากความสนใจของทีมยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสอินเตอร์มิลานและฟิออเรนติน่าที่ต้องการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมสมัยเยาวชนแต่อะไรก็ตามครับเมื่อตัวของประธานสโมสรเนี่ยมองเรื่องศักยภาพของนิโคลาวเขาเลือกที่จะปล่อยนิโคลาวไปอยู่กับนาโปลีเนื่องจากโอกาสในการลงเล่นทีมชุดใหญ่เนี่ยมีความพร้อมมากกว่าและน่าทำให้เขานั้นมีเกมอย่างต่อเนื่องตำแหน่งการเล่นที่สารพัดประโยชน์ของทางดิมิตรู คาโดโซก็มีความเร็วมีจังหวะในการพาบอลเอาตัวรอดไปในพื้นที่แคบๆและก็จบสกอร์ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนี่คือข้อมูลในอดีตนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาสามารถฉีกตัวเองออกมาในพื้นที่ว่างทางริมเส้นได้เหมือนกับเธียรี่ อองรีและใช้จุดเด่นโจมตีแนวรับฝั่งตรงข้ามในสไตล์ท้าดวล1ต่อ1กล้าเล่นกล้าลุยทั้งที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีนี่คือข้อมูลที่ฟาบริซิโอ คอซี่เนี่ยได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในสื่อของอิตาลีนะครับตอนที่ดิมิทรู กาโดโซเนี่ยยังอายุไม่ถึง 20 ปีทุกปัจจัยที่บอกมานะครับก็ชัดเจนว่าคอซี่เนี่ยต้องการจะขายเขาออกไปเพื่อสร้างมูลค่าและพอย้ายไปร่วมทีมนาโปลีนะครับเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองเนเปิลตั้งแต่ปี 2010 ด้วยราคาที่ขายไป 1.5 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยก็คือเกือบ56ล้านบาทซึ่งตัวของนักเตะเองก็คาดหวังกับบันไดการไต่เต้าครั้งสำคัญไว้สูงเช่นเดียวกันแม้ว่าดิมิตรู กาโดโซครับจะย้ายไปอยู่กับนาโปลีพร้อมกับความมั่นใจของตัวเองเพราะผลงานของเขาในลีกและก็ทีมชาติระดับเยาวชนเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเหมือนกันโอเคแหละอาจจะไม่มีโอกาสเป็นตัวหลักสักเท่าไหร่แต่เขาก็จะมีโอกาสถูกลงไปเปลี่ยนเกมเป็นสำรองบ้างหรือแม้แต่อาจจะมีชื่อติดในชุดสุดท้ายเป็นประจำในรุ่น 19 แล้วก็ 20 ปีของทีมชาติอิตาลีแต่เหมือนว่าสภาพจิตใจของเขายังไม่พร้อมกับการรับความกดดันบนเวทีที่ใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งตัวของดิมิตรู คาโดโซครับยังไม่พร้อมรับกับความกดดันในการเล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามซานเปาโลที่เข้าไปชมเกมมากกว่า 60,000 คนแถมยังได้โอกาสในการลงเล่นจากโค้ชเพียงแค่ประมาณ 5 นาทีสุดท้ายซึ่งมันยากต่อการสร้างผลงานให้แฟนๆได้ประทับใจก็เป็นการก้าวกระโดดที่เร็วเกินไปสำหรับเด็กที่ยังอายุไม่ถึง 20 ปีตอนนั้นครับประกอบกับเป้าหมายของทีมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแฟนบอลก็คาดหวังเยอะขึ้นการเติมกองหน้าตัวใหม่เข้ามา 2 รายอย่างกูรันปาเดฟแล้วก็เอดูอาโดวากัสซึ่งชื่อชั้นเนี่ยเหนือกว่าเขามากครับรวมไปถึงตัวหลักเดิมอย่างเอดิสันคาวานี่ทำให้โอกาสในการลงสนามของเขาลดลงไปอย่างมากเลยสุดท้ายแล้วครับนาโปลีก็เลือกที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยการปล่อยตัวดิมิตรู กาโดโซย้ายออกไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับหลายทีมในซีรีส์บีครับเพื่อเรียกความมั่นใจทั้งเอมโปลีทีมเดิมของเขาแต่นาน่าซิตาเดล่าแล้วก็เรจิน่าแต่พอสิ้นสุดสัญญาสั้นๆกลับมาก็ยังไม่มีที่ว่างให้กับเขาอยู่ดีแน่นอนครับนิโคลา ดิมิตรู คาโดโซย่อมมีความสงสัยในเรื่องนี้ครับเขาเลยไปขอพูดคุยกับผู้จัดการทีมอย่างมาริซิโอ ซารีถึงโอกาสของเขากับทีมและได้รับคำตอบกลับมาว่าความสัมพันธ์ของตัวเขากับซารีเนี่ยเป็นแบบแมนๆตรงไปตรงมาครับต่างฝ่ายต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งซารีก็บอกกับตัวเขาตรงๆว่าตัวของคาโดโซไม่ใช่ผู้เล่นที่อยู่ในแผนการทำทีมของซารีและสโมสรแห่งนี้อีกต่อไปแน่นอนครับใครได้ฟังข้อความแบบนี้คงต้องเสียใจเป็นอย่างแรกแต่คาโดโซไม่คิดแบบนั้นนะครับคาโดโซชอบการเปิดใจแบบนี้และที่สำคัญในช่วงที่เขาฝึกซ้อมเตรียมทีมซารีจะคอยให้คำแนะนำในเรื่องของการเคลื่อนที่ให้ถูกต้องตามตำแหน่งและเติมข้อเสนอแนะต่างๆให้การเล่นของเขาดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ตัวเขาได้รับเมื่อมีโอกาสร่วมงานกับโค้ชและเป็นประสบการณ์ในการอยู่กับทีมที่ยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าจะไม่ลงเล่นและพิสูจน์ตัวเองในฐานะตัวจริงก็ตามหลังจากหมดสัญญาในการยืมตัวกับทีมต่างๆซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องไปเจอกับประสบการณ์ที่เลวร้ายในการเล่นกับบางทีมด้วยช่วงเวลาที่ดิมิตรู กาโดโซย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมในอังกฤษนะครับก็เจอความกดดันจากแฟนบอลชาวอังกฤษที่ยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆในการเป็นเจ้ายุโรปตามที่เขาเนี่ยเคยให้ข้อมูลเอาไว้นะครับในสื่อว่า มีแต่กลุ่มแฟนบอลที่ทันยุคฟอเรสต์รุ่งเรืองเท่านั้นครับที่คอยกดดันเหล่าผู้เล่นในสนามปกติแล้วเนี่ยแฟนบอลในระดับลีกแชมเปี้ยนชิพไม่ว่าคุณจะชนะเสมอหรือแพ้ก็จะคอยปรบมือให้กำลังใจนักเตะหลังจบเกมเป็นเรื่องปกติแต่แฟนบอลของฟอเรสต์ยึดติดกับภาพความสำเร็จในอดีตและก็ไม่สนับสนุนทีมแบบนั้นเลยยิ่งไปกว่านั้นครับดิมิทรู กาโดโซที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวช่วงสั้นๆกับทางเวเรียสโมสรในลีกของกรีซก็ต้องเจอกับเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดในวงการฟุตบอลคือการเหยียดผิวครับในเกมที่พบกับทางเคอร์คีราหลังจากที่เขายิงประตูที่2ของตัวเองกับต้นสังกัดชั่วคราวได้เนื่องจากว่าดิมิทรู คาโดโซเนี่ยถูกทางโฮราซิโอ คาโดโซกองกลางของเคอร์คีราพูดจาดูถูกเหยียดผิวและใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งเพื่อร่วมทีมเวเรียของเขาก็เป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนแต่แล้วเมื่อเป็นเรื่องและสมาคมฟุตบอลของประเทศกรีซสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดคำตัดสินที่ออกมาจบลงที่ว่าโฮราซิโอไม่จำเป็นต้องรับโทษใดๆเนื่องจากไม่มีหลักฐานหนักแน่นที่เพียงพอหลังจากที่ดิมิทรู คาโดโซและต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างนาโปลียื้ออนาคตกันอยู่นานทั้งสองฝ่ายก็ได้ข้อตกลงร่วมกันในปี 2017 ด้วยการแยกย้ายกันครับและตัวของนักเตะก็ย้ายไปอยู่อัลกอร์กอนทีมในศึกเซกุนดาลีกของสเปนแบบไม่มีค่าตัวแต่เส้นทางของเขาก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการพเนจรครับไม่เคยอยู่ทีมไหนได้เกิน2ฤดูกาลย้ายไปค้าแข่งกันอีกหลายทีมเลยอาทิกินาสติกในสเปนลิวานโนในอิตาลีกาสเมตานของโรมาเนียซูวอนบูวิงของเกาหลีใต้เอเชียเคยมาแล้วนะครับ UTA อูราดของโรมาเนียและปีล่าสุดก็คือบีไนซักนินของอิสราเอลซึ่งสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากโปรไฟล์ของนิโคลาว ดิมิทรู คาโดโซนะครับ10 สโมสรรวมแล้ว359 นัดเนี่ยเขายิงไป65 ประตูแล้วก็จ่ายไปอีก19 แอสซิสต์นะครับเป้าหมายต่อไปของเขาจะใช่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับคำตอบอยู่ที่เรื่องของการตรวจร่างกายนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันไปแล้วแหละครับกับนักเตะที่อยู่ในแถบยุโรปเพราะว่าสัญญาจะหมดมิถุนาเนี่ยมาต่อเนื่องกับลีกของเราเนี่ยสบายเลยนะครับแต่จุดสำคัญที่สุดก็คือการตรวจร่างกายในช่วงโค้งสุดท้ายคือตรวจที่ยุโรปก็จะมีขั้นตอนหนึ่งแต่พอหมดสัญญาต้นสังกัดเนี่ยต้องมาตรวจร่างกายกับบุรีรัมย์แบบละเอียดถ้าผ่านก็เซ็นสัญญากันแบบ 100% ก็จะเป็นมิดฟิลด์นะกองหน้ากึ่งปีกอีกหนึ่งคนที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับบุรีรัมย์ในเวที AFC Champions League และเป็นกำลังสำคัญได้หรือไม่กับฟุตบอลลีกซึ่งต้องการป้องกัน3แชมป์ให้ได้3ปีติดต่อกันเป็นเรื่องใหญ่ของทางบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าเป้าหมายตรงนี้มันมีพื้นที่ของฟุตบอล ACL เป็นแรงกดดันด้วยกับการกลับไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นการเสริมทัพคนสงสัยแน่ครับว่าบุรีรัมย์เสริมมาวัดดวงหรือเปล่าผมก็บอกเลยนะครับอย่างกองหลังเกาหลีที่จะเข้ามาเนี่ยก็วัดดวงเหมือนกันและตัวนี้ก็วัดดวงเหมือนกันแต่กองหน้า ที่ผมการันตีเลยว่าอันนั้นมาแล้วดีโชว์แน่คือรามิลนี่แหละครับด้วยฟอร์มในช่วงฤดูกาลล่าสุดแต่ว่าคนนี้อาจจะเป็นนักเตะที่เข้ามาแล้วเติมเต็มให้กับบุรีรัมย์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือว่า AFC Champions League เพราะว่าโควต้าในการเสริมทัพของบุรีรัมย์เนี่ยมาเต็มแน่ๆนะครับและถ้าเกิดว่าลงเต็มๆก็อาจจะพอได้วัดได้เสียกับทีมที่อยู่ในสายของบุรีรัมย์ซึ่งเดี๋ยวเรารอประกาศทีนึงนะครับสำหรับ AFC Champions League เดี๋ยวรอดูว่าข่าวนี้จะมีทิศทางเป็นยังไงทั้งหมดนี้ครับคือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับถ้าเป็นคนนี้จริงๆปิดจ็อบกับบุรีรัมย์ทั้งหมดทุกตำแหน่งคุณก็ลองดูนะครับว่า จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็คอมเมนต์แต่ละคนเป็นยังไงกับโปรไฟล์ของนักเตะคนนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube เจอใหม่ในคลิปต่อไปฝากด้วยนะครับสินค้าของเกรเน่2ชิ้น15 บาทก็จะหมดโปรโมชั่น23 มิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปซื้อกันเยอะเพราะว่าของแถมมีจำนวนจำกัดลาไปแล้วสวัสดีครับ